พอแล้วมาแม่ทำทีนี้
มาแล้ว
ไปทำขนมปังเร็วเร็วเร็ว
ทำเสร็จแล้วก็จะแบนๆแบบพี่
ทำเสร็จแล้วก็จะแบนแบน
บาง
บางบางๆเห็นมือได้
ๆกิน
เอาหยุด stop พอแล้วแล้วก็รอทำอันนั้นทอด
ทานแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ใส่ชีสไปเรียบร้อยแล้ว
ใส่ชีสแล้วอยู่ในนี้
ใส่หมด
ต่อไปทอด
ต่อไปทอด
กดหยุดก่อน
นี่ค่ะขั้นตอนทอดนะคะ
ถ้าเราเราใช้ไฟแรงมันจะไหม้
ตั้นทำไว้เลยลูกทำไว้ทอดครับ
แล้วข้างในข้างในมันจะพอง
ชิ้นนี้ของเรา
ๆมีนาลัสลาเราได้กินไว้
ไม่นากินอะไรนะคะ บอกพี่สิลูก
กินขนมปังทอดใส่ชีส
นะคะ
เลิกชีสก่อน
ชีสก้อนๆมันยัง
นี่
เดี๋ยวแม่ล้างหม้ออบก่อนอันนั้นเอาไว้ทำใส่มันโรยข้างหน้า
กำลังเหลืองน่ากินแล้วนะคะ
แม่น่ะ ไม่รู้จะทำอะไรไง ถ้ามันเหลือแล้วมันก็จะ <laughs> มีตังก็กินแค่ชิ้นเดียว
คอเราเซาเจ็บหรอบอก
น่าเสียเศร้าเลยเรากินนมลายแล้ว ปกติเราจะกินแตะข้าวนี่ไงเหลืองนะคะ
โอ้เหลืองน่ากินแล้ว หอมหอมๆจ้า
บีบุ้งไปไหน
ไปนู่นแล้ว
ของโปรดใครหึ
ขนมปังชีส
ของโปรดของมิวตันมิบอกมินาเพิ่ง
ยืดนะ
ปลาท่องโก
ยืดนะ แต่ยืดอยู่
เออเจียงนะเออเจียงนะอุ้ยกรอบมาก
มันมีแผ่นที่แม่นี่แน่เลย นี่ค่ะของมีนา
ว้าว
มันไม่ใช่ชีสยืดไงคะ
มันต้องซื้อสีแดง
หนูจะเอาเหรอ
ดูกล้องอ๋อเยี่ยมดิ
เยี่ยมมาก อร่อยเวอร์
หนูจะเอานี่เหรอ ไปอาบน้ำกับ
ร้อนอ่ะ
จะหมักปลา
เยี่ยมดิบอกเนี่ย
เยี่ยมมากอร่อย
เอาอะไรหนูจะเอาอะไรอ่ะถือไปด้วยค่ะ ถือไปด้วยสับแม่นะอ่ะถือไปด้วยค่ะอ่ะนี่ถือไป
เอาน้ำป่ะ
ลูกน้องตัง
ไปตั้งเอาปลาป่ะ
ใส่ช้อนไหมช้อนช้อน
นั่นชิงหลิวมาแล้วไอ้ตั้งไอ้ตั้งครับ
มีตังมาจ้า
อะไรยัน
ไปถือไปหาป๊าป๊า
โอ้โมเบะเอาไว้นี่โมเบะโมเบะเอาไว้นี่
ใส่ซอส เอามาแม่เก็บให้ อันนี้ให้แม่เหรอ
เดี๋ยวเขาออกมาเนาะเขาเอามาให้เด้อ
อืมมันอร่อยมาก
นี่ใส่ซอส
ที่เปล่าๆก็อร่อย
จะกินหมดเหรอ แม่ชิมได้ไหมคะ
ได้
อ่ะครับ
เออ แม่ชิมกับมีนาก็ได้ค่ะ นิดเดียว อืม มันจะเค็มๆเนาะ
ใช่
นัวๆเลยนะ
เขามองเลยอะ
อืม
โอ เอส เอ็ม อาร์
เอ เอส เอ็ม อาร์
ใส่ เอ เอส เอ็ม อาร์ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ชิม
ไม่ชอบ ชอบเปล่าๆอร่อยมันมันมัน
อืม ชิมดู
มันเปรี้ยวอะ
เมื่อกี้มันยืด
มันต้องเป็นชีสยืด อันนั้นชีสหน้าไหม้
สีแดงๆไง
น้ำมันอร่อย
ใส่ตู้เย็นเลย
อ่าห้ามจิ้ม
อืม
อ่ะ
อร่อยเนาะ
ใช่
อร่อยนะคะ วันก็ทำอีก ทำหลายๆไส้โอเคไหมคะ ใส่ปูอัดด้วยเนาะ
คนหนูไม่ใส่
ใส่ ปูอัดฉีก แล้วก็ใส่ชีส
เอา
เอาคือยืดๆเลย
นี่ค่ะ
อีกอันหนึ่งหนูขอเก็บไว้กินตอนเช้าได้ไหม
กินตอนเช้าเหรอคะ ได้ค่ะ เอาแปลถุงมาใส่เลยค่ะ เป็นนักกีฬาสากลตะละละ
นักการกล้วย
บ๊ายบาย